สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เจอกันเป็นคลิปที่ 44 แล้วค่ะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะ ในแบบฝึกหัดค่ะหน้าที่ 32 ใช่ไหมคะ จะมีข้อที่ 7 และข้อที่ 8 เรามาดูข้อที่ 7 ก่อนเลยนะคะ ให้นักเรียนเอาสมุดสูตรคูณขึ้นมาดูด้วยนะคะ พิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ 16 27 และ 36 นะคะ วิธีทำตั้งหารสั้นเลยในขั้นที่ 1 ก็คือ 16 27 และ 36 พิจารณาดูสามารถหารได้ทั้ง 3จำนวนก่อน เอาอะไรมาหารคะ เวลาหารเอาแม่สูตรคูณสูงๆมาหารนะคะ ขั้นแรกคุณครูจะเอาแม่ 9 มาหารค่ะ 9อะไรได้ 16คะ มีไหม ไม่มี เราก็ต้องเขียนไว้ก่อน 9อะไรได้ 27 9 3 ใช่ไหมคะ 9อะไรได้ 36 9 4 ขั้นที่ 2 ก็จะมี 16 3 แล้วก็ 4 อะไรหารได้อีกไหมคะ ต้องมี 2จำนวนหรือมากกว่า 2 ขึ้นไปนะคะ หารได้ทั้งหมดเลยค่ะ เอาแม่4มาหารต่อนะคะ 4อะไรได้ 16 4 4 16 4อะไรได้ 3 มีไหม ไม่มี ก็เขียนลงมาก่อน 4อะไรได้ 4 4 1 เป็น 4 ขั้นที่ 3 ก็จะมี 4 3 1 หารต่อได้ไหม นอกจากแม่ 1 ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ตอบเลยค่ะ ดังนั้นครนของ 16 27 และ 36 คือ ที่คุณครูวงกลมเอามาเขียนนะคะ คือ9คูณ4คูณ4คูณ3คูณ1ค่ะ เท่ากับ 432 ตอบเป็นเลขไทยนะคะ เรามาดูข้อที่ 8 ค่ะ 15 21 และ 31 ข้อนี้หารกันได้ไหม ต้องมากกว่า 2 นะคะ ถ้า 2 ตัวขึ้นไปเราหารได้นะ ที่จะหารได้ก็คือ 15 และ 21 ค่ะ คุณครูจะเอาแม่ 3 มานะคะ ใครจะเอานอกเหนือจากนี้ก็ได้ค่ะ 3 อะไรได้ 15 คะ 3 5 เป็น 15 3 อะไรได้ 21 3 7 เป็น 21 3 อะไรได้ 31 ไม่มีก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ ต่อได้หรือเปล่า 5 7 และ 31 ไม่ได้แล้วนะคะ ข้อนี้ก็ตอบเลยนะคะ ดังนั้นครนของ 15 21 และ 31 ก็คือตรงนี้เลยเอามาตอบนะคะ ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวที่ไปหารกับเขานะคะ มาตอบก็คือ3คูณ5คูณ7คูณ31 นะคะ เท่ากับ 3,255 ค่ะ ตอบเป็นเลขไทยนะคะ คลิปนี้คุณครูไม่มีการบ้านให้เรานะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะพาเราขึ้นเรื่องใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ